สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม อยู่กับผมรายการอีสานอินดี้ ทีมงานลูกอีสานครับ ลูกอีสานนอกบ้านครับมื้อนี้ มาเบิ่งเมนูเฮาครับมื้อนี้ ผัดปลาไหลครับพี่น้อง โอ้ นี่เครื่องเฮาครับ บ่ต้องใส่พริกแกงยาก นี่ครับเครื่องเฮา อันนี้ใบยี่หร่าครับ ผักอีตู่ไทยครับผม ผักอีตู่ทง ที่แบบหอมโซตายครับพี่น้อง อันนี้ขาดบ่ได้ครับ กระชายครับ มาครับ มาลงมือจัดการครับ อันดับแรกครับ ใส่น้ำมันครับ เดี๋ยวเฮาเจียวผักก่อนจักหน่อยนะครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ จวดครับ
อื้อหือ
ขั่วก่อนจักหน่อยครับพี่น้อง
แสบดังพี่น้องเอ้ย
ของแซ่บมีประมาณนี้ครับพี่น้อง จักหน่อย จักหน่อย ขั่วพริกก่อนครับพี่น้อง
เอาเลย กันก็บ่แซ่บหรอก โก้เอ็กน้อยโก้เจียงเจียงเจียง
เอาแล้วครับพี่น้องเอ้ย สูตรเด็ดอะ
สูตรเด็ดครับ
ไม่ไปกันปะมาไปเอาเสียแล้ว
อื้อหือ
ตัวนี้สุกจักหน่อยครับพี่น้อง เสร็จปุ๊บ ตัวนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ขาดบ่ได้ กระชายครับ นะครับ
ใส่ลงไปครับ
จวด ของแซ่บครับ ผัดอยู่บ้านไออยู่ทงครับ
แม่น้องหนิงเห็นอันนี้แล้วน้องเทแล้วนะ
ไม่ <laughs> บ่แม่นน้ำมันตัวนี้ ตาง ตาง มาลา <laughs> บักลาตักน้ำให้ครูป้อมในแก้วหนึ่ง ไหน
เอาละครับ คนผัดก็ทนบ่ได้
ดังนี้ครับพี่น้อง เข้าที่ครับ
น้ำมันเขาหน่อยบ่
เอาไปหยัง
โอ้
นะครับพี่น้อง
เอาละ
ตูแซ่บครับพี่น้อง
แซ่บ
ขั้นตอนต่อไป ปลาไหลลงครับพี่น้อง
อิหยัง
ผู้ใดเป็นภูมิแพ้บ่แนะนำมาใกล้นะครับ คนผัดนี่นะผู้หนึ่งเลย ตากล้องอยู่ผู้หนึ่ง
มือกล้องพอปานกัน
นี่นะครับ ของแซ่บนี่ มันจังสีนะครับ ครับ ค่อยเฮ็ดให้มันเป็นกลางๆ ไว้กลางสิครับ เห็นแอ่งกระทะครับ มานี่กับวัตถุดิบหลัก นี่ครับพี่น้อง
โอ้ย ตัวละ 8 ขีดพี่น้องเอ้ย
จวด
ตัวเดียวพอเลย
โอ้ย มาพี่น้องไป สิ่งที่ขาดบ่ได้พี่น้องมาดิ เออ นี่ที่เด็ด
ได้ครับ
ใบยี่หร่ากับผักอีตู่ไทยครับ
เพรา ภาษากลางเรียก
กะเพราครับ เดี๋ยวกะเพราก่อน เพราจังหน่อยก่อนครับ ใบยี่หร่า อันนี้เขาใส่ก่อนเพื่อความหอมเนาะครับ เดี๋ยวก่อนเขาสิเอาออก เขาก็สิใส่อีกเมิดนี้นะครับ สิเปลี่ยนจากผัดเป็นอ่อม เดี๋ยวครับพี่น้อง ไปเจอกันตอนกินครับผม สวัสดีครับ